พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระราชดำรัส ในคราวเสด็จออกมหาสมาคม ในพระราชพิธี วันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 ณ พระที่นั่งอนันตสมาคมความตอนหนึ่งว่า ความเมตตาปรารถนาดีต่อกันนี้เป็นปัจจัยอย่างสำคัญ ที่จะยังความพร้อมเพรียงให้เกิดมีขึ้น ทั้งในหมู่คณะและในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทยเรายังมีคุณธรรมข้อนี้ประจำอยู่ในจิตใจ ก็มีความหวังได้ว่า บ้านเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆ ก็จะอยู่รอดปลอดภัย และดำรงมั่นคงต่อไปได้ ตลอดรอดฝั่ง อย่างแน่นอน จากพระราชดำรัสนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีเมตตาเป็นคุณธรรมนำพาสร้างสรรค์สามัคคี เพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ส่วนรวมต่อไป วันนี้ขออนุญาตให้กำลังใจทุกท่านว่า เมตตาสร้างสามัคคีครับ คุณผู้ชมครับ เมตตาถือว่าเป็นคุณธรรมสากล ที่ทุกๆศาสนา สอนให้ศาสนิก หรือสาวกทั้งหลายเห็นความสำคัญว่า เมตตาเป็นฐานในการที่จะนำพาความร่มเย็นมาสู่จิตใจของตนเองด้วย ในการสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้อีกด้วย ตามความหมายเมตตานี้แปลว่าความปรารถนาดี หรือมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระราชดำรัสหลายครั้ง เพื่อให้ปวงชนชาวไทยได้เห็นความสำคัญของคุณธรรมข้อนี้ ว่าสามารถที่จะอุ้มชูดูแลจิตใจของตนด้วย ดูแลสังคมดูแลส่วนรวมให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้อีกด้วย ในยามวิกฤตโควิด -19 วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตสังคม ถ้าหากว่ายังน้อมนำเมตตามาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์ความรักความสมัครสมานสามัคคี ก็หวังใจว่าวิกฤตนี้จะผ่านพ้นไปได้ โดยไม่ช้านัก ความรักความปรารถนาดีต่อกันเป็นพื้นฐานความสำคัญในการที่จะได้สร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและแก่สังคมส่วนรวม เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน มีเมตตากายกรรมทำอะไรก็ทำด้วยเมตตา เมตตาวจีกรรมพูดอะไรก็พูดด้วยเมตตา เมตตามโนกรรมคิดอะไรก็คิดด้วยเมตตา เชื่อว่าทุกวิกฤตปัญหาจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะเราทุกคนต่างก็มีเมตตาเพื่อสร้างสามัคคีครับ สวัสดีครับ